สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Ghostbuster บริษัทกำจัดผี เป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักวิชาการสาวจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ผู้สนใจในสิ่งลี้ลับ พวกเขาได้มารวมตัวกัน เพื่อใช้ความรู้ความสามารถผนวกกับการใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ เข้าศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ จนกระทั่งได้ก่อตั้งเป็นบริษัทกำจัดผี เรื่องราวในหนังมันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับผมด้วยนะครับ
เรื่องก็เริ่มที่อีลินกลิวเบิร์ตเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญฟิสิกส์อนุภาคของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ในขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวสอนอยู่นั้น ก็มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอในห้อง เขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา และถามกับอีลินว่า เธอเป็นคนที่เขียนหนังสือผีจากอดีตใช่ไหม จริงๆแล้ว อีลิน เธอเชื่อว่าผีมีอยู่จริง และเธอกำลังทำงานวิจัยเรื่องสิ่งลี้ลับอยู่ แต่เธอก็ตอบปฏิเสธเขาไป เธอจึงถามว่าเขาไปได้หนังสือเล่มนี้มาจากไหน ชายแก่จึงบอกกับเธอว่าหนังสือเล่มนี้ถูกวางขายในอินเทอร์เน็ต และที่เขามาที่นี่ ก็เพียงแค่ต้องการ ให้เธอช่วยไล่ผีออกไปจากตึกที่เขาอยู่ก็แค่นั้น ตึกที่ชายแก่พูดถึง นั่นก็คือคฤหาสน์อัลดิชนั่นเอง แต่อีลินเธอก็ไม่สนใจ เธอจึงรีบกลับไปที่ห้องทำงาน และเปิดคอมดู และเธอก็พบว่าหนังสือที่เธอเขียนนั้นมีขายอยู่ในออนไลน์จริงๆด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของแอบบี้เพื่อนสาวของเธอนั่นเอง เธอจึงมุ่งหน้าไปหาแอบบี้ทันที อีลิน เธอเข้ามาในห้องก็ตกใจ ที่แอบบี้เธอกำลังประดิษฐ์เครื่องมืออะไรสักอย่างอยู่ อีลิน เธอบ่นกับแอบบี้ว่า ถ้าเธอลงขายหนังสือในเน็ตแบบนี้ และเพื่อนร่วมงานที่มหาลัยมาเห็นจะว่ายังไง ซึ่งตอนนี้อีลิน เธอกำลังจะได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ในขณะเดียวกัน อีลิน เธอก็ได้เจอกับโฮสแมน วิศวกรสาวเฟี้ยวสุดอัจฉริยะ ซึ่งเขาทำงานกับแอบบี้ที่ห้องแลบแห่งนี้ แอบบี้บอกกับเธอว่า ตอนนี้เธอกับโฮสแมนกำลังจะทำปืนเลเซอร์ลำแสงดูดอนุภาค และตอนนี้มันก็ใกล้สำเร็จเต็มทีแล้ว อีลิน เธอจึงเล่าให้แอบบี้ฟังว่ามีชายแก่คนหนึ่งมาหาเธอที่มหาวิทยาลัย และยังบอกกับเธออีกว่าอาคารที่เขาอยู่นั้นมีผีสิง แอบบี้กับโฮสแมน พวกเธอจึงรีบเก็บข้าวของเตรียมอุปกรณ์ไปล่าผีทันที แอบบี้บอกกับอีลินว่า เธอจะยอมเอาหนังสือที่เธอวางขายออกจากในอินเทอร์เน็ตให้ก็ได้ แต่อีลินต้องพาเธอไปที่ตึกแห่งนั้น อีลินเธอจึงยอมตกลงทันที และพวกเธอทั้งสามก็มาถึงคฤหาสน์อัลดิช และชายแก่คนที่ไปหาอีลินที่มหาวิทยาลัยก็เดินเข้ามา แอบบี้กับโฮสแมนก็ไม่รอช้า หยิบเครื่องมือล่าท้าผีออกมา แหมสีสวยเหมือนกับขนมสายไหมเลยทีเดียว แอบบี้บอกกับอีลินว่าถ้าแถวนี้มีผีแล้วล่ะก็ เครื่องนี้มันจะหาเจอแน่ๆในขณะที่พวกเธอเดินเข้ามาเรื่อยๆ จู่ๆประตูห้องใต้ดินก็เปิดขึ้น ซึ่งตอนแรกมันล็อกอยู่และเครื่องที่แอบบี้ถือมามันก็หมุนติ้วติ้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ แสงสีฟ้าโผล่ออกมาจากประตู วิญญาณนั้นค่อยๆเคลื่อนที่มาหาอีลิน ในขณะที่เธอกำลังแนะนำตัวกับวิญญาณทันใดนั้นมันก็พ่นเมือกสีเขียวๆออกจากปากของมันใส่หน้าและตัวของอีลิน บอกเลย อีอย่าแหยงสุดๆและทันใดนั้นมันก็พุ่งหายออกไปทางหน้าต่าง หายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเธอ พวกเธอทั้งสาม จึงรีบวิ่งตามดวงวิญญาณนั้นออกมาข้างนอก แต่ก็ตามมันไปไม่ทัน ตอนนี้พวกเธอดีใจมาก ที่พวกเธอได้เห็นผีของจริงภาพตัดมาที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียผอ.ดันเจอคลิปของอีลินในเน็ตตอนที่แอบบี้ถ่ายเธอตอนล่าผีอยู่ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เธอถูกไล่ออกอีลินเธอจึงกลับมาที่ห้องแลบของแอบบี้และระบายให้เพื่อนของเธอฟังแอบบี้จึงบอกกับเธอว่าจะไปแคร์ทำไมพวกเรากำลังจะพลิกโฉมเรื่องเหนือโลกด้วยกันและนี่คือการค้นพบผีของจริงฉะนั้นอย่าได้แคร์แอบบี้เธอจึงชวนให้อีลินมาสร้างฝันในวัยเด็กของพวกเธอต่อ อีลินจึงตอบตกลงร่วมขบวนการล่าท้าผีในครั้งนี้ พวกเธอทั้งสามจึงตัดสินใจขึ้นไปขอทุนสนับสนุนกับผอ.เพื่อที่เอามาสร้างอุปกรณ์ในการล่าท้าผีแต่สุดท้ายเรื่องก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนอกจากผอ.จะไม่ให้งบสนับสนุนแล้วเขายังไล่พวกเธอเก็บข้าวของและรีบออกไปจากห้องแลบนี้โดยทันที ภาพตัดมาที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินในนิวยอร์กสาวผิวสีร่างใหญ่เธอคนนี้มีชื่อว่าแพตตี้เธอเป็นพนักงานขายตั๋วในสถานีรถไฟแห่งนี้ จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับเธอ และสักพักเขาก็เดินจากไป แพตตี้เธอมองไปที่กล้องวงจรปิดเธอก็พบว่าชายแปลกหน้าคนนี้กำลังเดินลงไปที่รางรถไฟใต้ดิน เธอจึงรีบถือไฟฉายและเดินตามเขาไปทันที และเธอก็ได้พบกับเครื่องอะไรก็ไม่รู้วางอยู่ มันมีกระแสไฟวิ่งออกมาจากตัวมัน และทันใดนั้นก็มีวิญญาณโผล่ออกมาจนแพตตี้เธอตกใจกลัวและวิ่งหนีไปในที่สุดเหมือนกับไอ้เครื่องที่ชายแปลกหน้าเอามาวางไว้นั้นมันจะเป็นเครื่องที่สร้างวังวนเปิดประตูมิติระหว่างคนกับผียังไงอย่างนั้นเลย ตอนนี้ทั้งสามป้าก็กำลังมาหาตึกเช่าเพื่อที่จะทำเป็นห้องแลบของพวกเธอ และในที่สุด เธอก็ได้ออฟฟิศใหม่ อยู่ที่ชั้น2ของร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง ในขณะที่พวกเธอกำลังจัดข้าวของอยู่นั้น จู่ๆก็มีหนุ่มหล่อหุ่นล่ำบึกเดินเข้ามา สุดหล่อคนนี้เขามีชื่อว่าเควิน เขาเดินเข้ามาขอสมัครงาน พวกป้าๆก็ไม่รอช้า รับพนักงานสุดหล่อคนนี้ทันที แพตตี้ หลังจากที่เธอเห็นข้อมูลที่แอบบี้ลงประกาศเกี่ยวกับแจ้งเหตุจับผี เธอบอกกับแอบบี้ว่า เธอเพิ่งจะเจอผีมา และอยากให้พวกเขาไปดู และช่วยจัดการกับผีที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้หน่อย ในขณะที่พวกเธอทั้งหมดเดินลงมาสำรวจในที่เกิดเหตุ ทันใดนั้นโฮสแมน เธอก็ชี้ให้ทุกคนดูกับวิญญาณระดับ 4 ซึ่งมันมาให้เห็นแบบจัดจะเต็มสองตา แพตตี้ก็บอกกับพวกเธอว่า ตัวนี้แหละที่เธอเห็นคราวก่อน แอบบี้ เธอจึงหยิบวิดีโอขึ้นมาถ่ายไว้ และบอกกับโฮสแมนว่า พวกเราต้องจับมันกลับไปที่แลบให้ได้ โฮสแมน เธอจึงหยิบอุปกรณ์ต้นแบบที่เธอทำขึ้นมา และส่งต่อให้กับอีลิน หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้ มันจะยิงกระแสไฟโปรตอนไปที่เจ้าผีตัวนั้น แถมโฮสแมนยังติดตั้งสายดินให้กับอีลินอีกด้วย แต่สายดินที่ติดตั้งอยู่ที่คอของเธอนั้น มันเหมือนกับปลอกคอน้องหมายังไงก็ไม่รู้ อีลิน เธอจึงบอกให้โฮสแมนเปิดเครื่องทันที ทันใดนั้น เครื่องตัวนี้ก็ปล่อยกระแสไฟยิงไปที่เจ้าผีตัวนั้น และมันสามารถตรึงมัดเจ้าผีตัวนั้นได้สำเร็จ ในขณะเดียวกัน รถไฟด่วนก็วิ่งเข้ามาพอดี พวกเธอจึงรีบลากอีลินหนี จนในที่สุด รถไฟขบวนนั้นพุ่งชนเจ้าผีตัวนั้นเต็มๆ จนเมือกเหนียวๆกระเด็นเลอะเต็มตัวพวกเธอไปหมด หลังจากที่พวกเธอเอาคลิปนี้ลงในเน็ต แก๊งชาวเน็ตก็แห่มาคอมเมนต์ใน YouTube ว่าคลิปของพวกเธอปลอม แถมยังหาว่าอุปกรณ์ที่พวกเธอใช้เป็นอุปกรณ์หลอกเด็กซะด้วยทำให้พวกเธอหัวเสียมาก ในขณะเดียวกัน ตอนนี้แพตตี้เธอมาขอร่วมวงล่าท้าผีกับพวกเธอด้วย เธอบอกกับทุกคนว่าทุกซอกทุกมุมในนิวยอร์กซิตี้เธอรู้จักเป็นอย่างดี แถมเธอยังขโมยรถขนศพของลุงเธอมา เพื่อเอามาใช้ในงานนี้อีกด้วย ตอนนี้โฮสแมนเธอก็ได้ทำการอัปเกรดเครื่องจับผี ให้มันมีขนาดเล็กลง เพื่อที่พวกเธอจะได้สามารถเคลื่อนไหวตัวได้อย่างคล่องแคล่ว และผีที่ถูกจับได้ ก็จะถูกดูดเข้ามาอยู่ในกระบอกใบนี้ ตอนนี้ ข่าวคลิปจับผีที่แอบบี้เธอลงในเน็ต มันดังจนเป็นวาระแห่งชาติ แต่มีด็อกเตอร์คนหนึ่งออกให้สัมภาษณ์ทางทีวีว่า สิ่งที่พวกเธอทำทั้งหมดนั้นมันลวงโลก และประชาชนยังตั้งชื่อให้กับพวกเธออีกด้วยว่า พวกเธอเป็นบริษัทกำจัดผี จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เควินรับสายและบอกกับเธอว่า ตอนนี้มีผีออกอาละวาดโฮสแมน เธอก็รีบขับรถของลุงแพตตี้เข้ามา ตอนนี้โฮสแมนจับแปลงโฉม ดีไซน์รถคันนี้สมัย ให้เข้ากับบริษัทกำจัดผีของพวกเธอ และป้าๆทั้งหมดก็ออกลุยไปจับผีทันที ซึ่งตอนนี้พวกเธอทั้งหมดมีทั้งชุดทีม และก็ยังมีอาวุธในการจับผีครบมือ พอพวกเธอเข้ามาในตึก คนที่ดูแลตึกนี้บอกกับพวกเธอว่า เขาเห็นผีมันคลานออกมาจากผนัง และมันจับคนในตึกโยนลอยไปลอยมา พวกเธอทั้งสี่คนก็ต่างแยกย้ายกันออกตามล่าผีเจ้าตัวนั้นทันที ทันใดนั้นเอง เครื่องมือของแอบบี้ก็หมุนติ้วติ้วอีกครั้ง พอเธอเดินเข้ามาในห้อง เธอก็พบกับอุปกรณ์ ซึ่งมันเหมือนกันกับอุปกรณ์ที่อยู่ในรางรถไฟใต้ดิน ตัดภาพไปที่แพตตี้ ตอนนี้เธอถูกหุ่นผีวิ่งไล่ เธอจึงรีบหลบเข้ามาอยู่ในห้องกับพวกแอบบี้ แต่เจ้าหุ่นผีตัวนั้นมันก็ยังพังประตูเข้ามา พวกเธอทั้งสี่ จึงยิงปืนลำแสงเข้าไปที่เจ้าหุ่นผีสิงตัวนั้น จนตอนนี้มันกลายร่างเป็นวิญญาณกากอย มันบินหนีพวกเธอเข้าไปในงานคอนเสิร์ต แต่ทุกคนกลับคิดว่านี่มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้แสดงในงานคอนเสิร์ตเท่านั้น อีลิน เธอบอกกับทุกคนว่าไอ้เครื่องที่พวกเธอเห็นอยู่ในห้องแต่งตัว มันปล่อยประจุไอออนเข้มข้น และมันยังเพิ่มพลังงานให้กับวิญญาณผีพวกนี้ด้วย ในขณะที่ผีกากอยกำลังออกอาละวาดทำร้ายผู้คน พวกเธอก็ยิงปืนแสงเลเซอร์ใส่ไปที่ตัวมัน แต่ที่ว่ามันรวดเร็วมาก และมันสามารถบินหลบได้ สุดท้ายเจ้าผีกากอย มันก็บินเข้ามาเกาะอยู่ที่ไหล่ของแพตตี้ ทุกคนเลยบอกให้เธอนิ่งๆเอาไว้ และทันใดนั้น พวกเธอทุกคนก็กระหน่ำยิงปืนเลเซอร์ใส่ไปที่มันอีกครั้งโฮสแมน เธอจึงโยนกระบอกกับดักผีออกมา เพื่อที่หวังว่าจะจับวิญญาณผีกากอยนี้ลงไปในกระบอก และพวกเธอก็ทำได้สำเร็จ ทุกคนต่างดีใจที่ป้าป้าบริษัทกำจัดผี สามารถกำจัดผีลงหม้อได้สำเร็จ ตอนนี้พวกป้าป้าสี่คน เดินออกมาอย่างกับฮีโร่ พวกเธอออกข่าวทุกช่องในนิวยอร์กซิตี้ ดังพลุแตกกันเลยทีเดียว ตัดภาพไปที่ชายคนที่ประดิษฐ์เครื่องมือ ที่ปล่อยประจุไอออนเข้มข้น ตอนนี้เขาเองก็ดูข่าวของป้าป้า บริษัทกำจัดผีในทีวีเช่นเดียวกัน เขาพูดกับตัวเองว่า เขาจะทำลายกำแพงมิติและสร้างคลื่นวังวน ปล่อยผีออกมาถล่มนิวยอร์กให้พังพินาศ และแถมยังบอกอีกว่าอีกไม่นาน บริษัทกำจัดผีต้องมาศิโรราบกับเขาอย่างแน่นอน ด็อกเตอร์มาติน คนที่เคยออกให้สัมภาษณ์สื่อทางทีวี ว่าพวกบริษัทกำจัดผีนั้นลวงโลก เขาก็เดินเข้ามาหาพวกเธอที่ออฟฟิศ แถมยังพูดบอกกับพวกเธออีกว่าทำไมพวกเธอถึงได้จัดฉากหลอกประชาชนแบบนี้ ทำให้อีลินเธอโกรธมาก เธอจึงบอกว่าถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเธอจะปล่อยวิญญาณที่พวกเธอจับได้ออกมาให้ดู ทันใดนั้นเอง เธอก็ปล่อยผีกากอยตัวนั้นออกมา มันพุ่งเข้าไปที่ด็อกเตอร์มาติน จนเขาลอยทะลุหน้าต่าง จนทำให้เขาร่วงตกลงไปข้างล่าง และตายคาที่ พวกกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติ ก็มาเชิญพวกเธอทั้งสี่ไปพบกับผู้ว่าของนิวยอร์ก ผู้ว่าบอกกับพวกเธอว่า ตอนนี้พวกเธอทำผิดกฎหมายไปหลายกระทงแล้ว และพวกเธอกำลังจะทำให้ชาวเมืองนิวยอร์กแตกตื่นอย่างมาก ถึงแม้ทางผู้ว่าจะเชื่อในสิ่งที่พวกเธอทำ แต่เขาจำเป็นต้องออกแถลงข่าวว่า สิ่งที่พวกเธอทำทั้งหมดมันคือการจัดฉากหลอกลวง พอเธอออกมาจากห้องของผู้ว่าโฮสแมน เธอก็โชว์ของชุดใหญ่ มันคือสิ่งประดิษฐ์จับผีชิ้นล่าสุดของเธอ อีลิน เธอลองหยิบระเบิดมือขึ้นมา เธอก็ลองกดปุ่มและโยนไปที่เป้าหมายทันที ซึ่งโฮสแมนบอกว่าระเบิดตัวนี้ มันจะทำอันตรายเฉพาะผีเท่านั้น แพตตี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้า เธอขอลองเครื่องดูดซอย แหมชื่อมันเท่จริงๆเลยเชียว โฮสแมนบอกกับแพตตี้ว่าเครื่องตัวนี้ มันจะดูดผีเข้าไปและสลายมันทันที แพตตี้ก็ไม่รอช้า รีบกดใช้งานทันที และก็มาถึงสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสุดท้าย เธอให้แอบบี้ลอง มันคือถุงมือโปรตอน ขีดสุดในการต่อสู้กับผี วิธีใช้ก็ง่ายๆ ใช้หมัดชกออกไป ซึ่งมันสั่งการด้วยท่าทาง และตัวนี้แอบบี้บอกกับทุกคนว่ามันเจ๋งที่สุดใน3โลกเลย พวกเธอทั้ง4คนก็มาประชุมวางแผนจับผีกันต่อ แอบบี้บอกว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาแจ้งกับเควินเต็มไปหมด ว่าพบผีออกมาอาละวาดในพื้นที่ต่างๆ ทั่วเมืองนิวยอร์ก อีลิน เธอจึงกางแผนที่ออกมา เพื่อระบุตำแหน่งผีตามที่ได้รับแจ้งเข้ามา และพวกเธอก็ต้องประหลาดใจ เพราะตอนนี้พวกเธอรู้แล้วว่ามีคนกำลังสร้างเครื่องวังวน เพื่อที่จะให้สิ่งลี้ลับที่อยู่อีกมิติหนึ่ง สามารถข้ามออกมาอีกมิติได้ ซึ่งตำแหน่งจุดตัดในแผนที่ระบุถึงตึกที่มีชื่อว่ามาคาโด ซึ่งอีลิน เธอจึงค้นหาชื่อตึกนี้ในอินเทอร์เน็ตดู และก็พบว่าชายแปลกหน้าที่แพตตี้เคยเจอในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนั้น เขาก็อยู่ในรูปนี้ด้วย พวกบริษัทกำจัดผีก็ขับรถเปิดหวอออกเดินทางมายังตึกมาคาโดทันที พร้อมกับขนเครื่องมือออกมาเต็มสูบ ทั้งหมดก็ได้ลงมาที่ชั้นใต้ดินของตึกนี้ และพวกเธอก็ได้พบกับเครื่องมือที่ชายแปลกหน้าประดิษฐ์ขึ้น เพื่อที่จะสร้างกำแพงมิติและปลดปล่อยผีออกมาถล่มเมืองนิวยอร์ก ชายแปลกหน้าบอกกับพวกเธอว่า เพราะเมืองนี้ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเขา และต่างเหยียดหยามดูถูกเขาต่างๆนานา เขาจึงต้องการที่จะทำลายนิวยอร์กให้พังพินาศ ทันใดนั้น ชายแปลกหน้าก็เอามือจับไปที่เครื่องสร้างมิติ และเขาก็ถูกไฟฟ้าช็อตจนเขาตายในที่สุด แต่พวกบริษัทกำจัดผี ก็ยังแอบงงๆว่าทำไมเรื่องนี้มันจบง่ายจัง ตัดภาพไปที่ออฟฟิศของพวกเธอ ตอนนี้แอบบี้เธออยู่คนเดียว เธอรู้สึกแปลกๆถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง และทันใดนั้น เธอก็โดนวิญญาณของชายแปลกหน้าพุ่งเข้าใส่ และสิงร่างของเธอ หลังจากนั้นแพตตี้กับโฮสแมนก็กลับเข้ามาในออฟฟิศ พวกเธอก็พบว่าแอบบี้มีท่าทางแปลกๆ เธอทำลายเครื่องมือที่อยู่ในห้อง และยังโยนโฮสแมนออกไปทางหน้าต่าง แพตตี้ เธอจึงใช้วิธีการตบไล่ผี และเธอก็ทำมันได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าวิญญาณของชายแปลกหน้า มันจะยอมออกไปจากร่างของแอบบี้ แต่มันยังไม่ยอมหยุด มันพุ่งไปสิงร่างของเควินต่อ ทันใดนั้น มันก็กลับเข้ามาเปิดเครื่องประตูมิติทำให้ตอนนี้ผีทุกตัวได้หลุดออกมาจากวังวนแล้ว และแล้วประตูมิติก็เปิดขึ้น วิญญาณทุกดวงต่างโบยบิน ออกอาละวาดทั่วเมืองนิวยอร์ก ถึงเวลาที่บริษัทกำจัดผี ต้องออกล่าท้าผีแล้ว ในขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้น พวกเธอก็พบกับรถเข็นอาหารจอดขวางถนนอยู่ พอเดินลงมาดู ก็พบกับวิญญาณผีที่หิวโซ กำลังโซ้ยอาหารอย่างเมามัน แถมมันยังมาขโมยรถของพวกเธอไปขับแบบหน้าตาเฉย และมันยังไม่จบแค่นั้น มีผีลูกโป่งแฟนซีออกอาละวาดเต็มท้องถนน และมันก็ล้มทับพวกเธอทั้งสามจนในที่สุด อีลิน เธอก็เข้ามาช่วย เธอใช้มีดพับแทงไปที่ผีลูกโป่งตัวนั้น จนตัวของมันระเบิด แต่ตอนนี้มีผีนานาชนิด ออกอาละวาดเต็มทั่วท้องถนนนิวยอร์กป้าป้า บริษัทจำกัดผี จึงเปิดฉากยิงปืนเลเซอร์ใส่พวกมันทันที แต่ที่ว่าผีมันเยอะจัดทำให้พวกป้าต้องงัดอาวุธของโฮสแมนมาใช้ ครบทุกชนิด ทั้งระเบิดมือ เครื่องดูดซอย และถุงมือโปรตอน ใช้แบบจัดหนักจัดเต็ม และโฮสแมนก็ยังมีของเล่นใหม่อีกชิ้น ที่เธอสร้างขึ้นมา และเธอยังไม่ได้บอกกับทุกคน เธอหยิบปืนสั้นเลเซอร์แบบคู่ขึ้นมา และยิงแสงเลเซอร์ฟาดไปยังผีทุกตัวที่ขวางหน้าเธอ แม้กระทั่งผีตัวใหญ่ วิญญาณของมันก็ต้องสลายไปในที่สุด พอพวกเธอเดินเข้ามาในเมืองต่างก็ต้องตกใจ ที่เห็นทุกๆคนยืนทำท่าทางแปลกๆ แถมรถบริษัทกำจัดผีของพวกเธอที่ถูกแก๊งผีขโมยไป พวกมันยังขับมาเยาะเย้ยพวกเธอแบบหน้าตาเฉย พอพวกป้าๆเข้ามาในตึก พวกเธอก็พบกับวิญญาณของชายแปลกหน้า ที่สิงอยู่ในร่างของเควิน พวกเธอจึงบอกให้ชายแปลกหน้าเลิกสิงร่างของเควินสักที วิญญาณของชายแปลกหน้าคงรำคาญที่ป้าๆบ่น จึงยอมออกจากร่างของเขาทำให้ร่างของเควินร่วงลงที่พื้น แต่ป้าๆที่คลั่งไคล้ในความหล่อของเควิน พวกเธอก็รีบเอาตัวมารองรับร่างของเควินไว้ทันที หลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็แปลงร่างเป็นผีตัวใหญ่ยักษ์และปล่อยพลังใส่พวกเธอจนกระเด็นปลิวออกไปจากนอกตึกตอนนี้ตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และมันออกอาละวาดถล่มตึกซะพังเละเทะทันใดนั้นโฮสแมนเธอก็คิดอะไรบางอย่างออกและบอกกับทุกคนว่าถ้าพวกเราช่วยกันยิงและลากเอาเตาปฏิกรณ์เข้าไประเบิดในหลุมประตูมิตินี้ได้ มันก็จะเกิดกระแสย้อนกลับขึ้น และเจ้าประตูข้ามมิติมันก็จะดูดทุกๆวิญญาณกลับไปในที่เดิมและพวกเธอก็ทำสำเร็จทันใดนั้นประตูมิติหลุมยักษ์ก็ดูดวิญญาณทุกดวงกลับลงไปในหลุม และวิญญาณของชายแปลกหน้าก็กำลังถูกดูดกลับเข้าไปด้วยแต่ที่ว่าก่อนที่มันจะถูกดูดกลับลงไปในหลุมมันดันจับแอบบี้ลงไปด้วยและก่อนที่ประตูมิติกำลังจะปิดลงอีลินเธอตัดสินใจ ใช้เชือกสลิงผูกคล้องติดกับตัวเธอและทันใดนั้นเธอก็กระโดดลงไปในหลุมประตูมิติและเธอก็สามารถช่วยแอบบี้ได้สำเร็จทางฝั่งแพตตี้กับโฮสแมนก็ใช้มือสาวดึงสลิงเพื่อที่จะดึงตัวของอีลินและแอบบี้ขึ้นมา และพวกเธอก็ทำสำเร็จทันเวลาพอดี แต่สีผมของอีลินกับแอบบี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ซึ่งก็น่าจะเป็นผลกระทบตอนที่พวกเธอลงไปในหลุมประตูมิติและพวกบริษัทกำจัดผีพวกเธอก็สามารถช่วยเหลือเมืองนิวยอร์กให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ผีถล่มเมืองเอาไว้ได้ และเรื่องราวทั้งหมดของบริษัทกำจัดผีก็จบลงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ